Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, this is Learn Thai Happily with me ครูสตัง This video you are going to learn Thai from this news. นักท่องเที่ยวให้ทิปหญิงไทย 100 ดอลลาร์สำหรับน้ำใจของเธอ นักท่องเที่ยว means tourists ให้ทิป means tips หญิงไทย means Thai woman 100 ดอลลาร์ means $100 สำหรับ means for น้ำใจของเธอ means her kindness ชายชาวแคลิฟอร์เนียโพสต์วิดีโอของผู้หญิงไทยที่เป็นเจ้าของร้านกำจัดขน ชายชาวแคลิฟอร์เนีย means a California man โพสต์วิดีโอ means posted a video ของผู้หญิงไทย means of a Thai woman ที่เป็นเจ้าของ means who is an owner ร้านกำจัดขน means of a hair remover shop เธอกำลังตัดถุงพลาสติกใบใหญ่เพื่อทำเสื้อกันฝนให้เขา เธอกำลังตัด means she is cutting up ถุงพลาสติกใบใหญ่ means a big plastic bag เพื่อทำเสื้อกันฝน means to make a raincoat ให้เขา means for him ชายชาวแคลิฟอร์เนียตัดสินใจลองใช้บริการกำจัดขนของเธอ ชายชาวแคลิฟอร์เนีย means the California man ตัดสินใจลองใช้ means decided to try บริการกำจัดขน means hair removal service ของเธอ means her ค่าบริการเพียง 199 บาท แต่เขาให้เงินเธอเกือบ 4,000 บาท เพื่อขอบคุณสำหรับน้ำใจของเธอ ค่าบริการ means the service cost เพียง 199 บาท means only 199 บาท แต่เขาให้เงินเธอ means but he gave her เกือบ means nearly 4,000 บาท means 4,000 บาท เพื่อขอบคุณ means to thank her สำหรับน้ำใจของเธอ means for her kindness. Let's read the news together. ชายชาวแคลิฟอร์เนียโพสต์วิดีโอของผู้หญิงไทยที่เป็นเจ้าของร้านกำจัดขน ชายชาวแคลิฟอร์เนียโพสต์วิดีโอของผู้หญิงไทยที่เป็นเจ้าของร้านกำจัดขน เธอกำลังตัดถุงพลาสติกใบใหญ่ เพื่อทำเสื้อกันฝนให้เขา เธอกำลังตัดถุงพลาสติกใบใหญ่เพื่อทำเสื้อกันฝนให้เขา ชายชาวแคลิฟอร์เนีย ตัดสินใจลองใช้บริการกำจัดขนของเธอ ชายชาวแคลิฟอร์เนียตัดสินใจลองใช้บริการกำจัดขนของเธอ ค่าบริการเพียง 199 บาท แต่เขาให้เงินเธอเกือบ 4,000 บาท เพื่อขอบคุณสำหรับน้ำใจของเธอ ค่าบริการเพียง 199 บาท แต่เขาให้เงินเธอเกือบ 4,000 บาท เพื่อขอบคุณสำหรับน้ำใจของเธอ This is the news that you learn today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news to you guys 5 days a week and post them on my YouTube channel from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video today. See you later in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.